ศาลอาญาอนุมัติหมายจับแกนนำกปปส.และกลุ่มคปท.สามสิบ คนในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏ และข้อหาอื่นๆนะครับรวมอีก แปด ข้อหา ขณะที่สอรส.ยืนยันจัดตำรวจชุดนเรศวรและอรินทราชเพื่อเตรียมจับแกนนำแล้วเบื้องต้นอย่างน้อย ยี่สิบ คน ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกออกหมายจับนายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.พร้อมพวกรวม สามสิบ คน ซึ่งเป็นแกนนำกปปส.และก็แกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นๆรวม แปด ข้อหาหลังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ยื่นขอหมายจับทั้งหมด สี่สิบสาม คนในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นๆรวม แปด ข้อหาและหลังจากนี้นะครับให้เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจควบคุมผู้ที่ถูกออกหมายนำตัวมา มานำตัวมาฟ้องคดีได้เพียงเท่าที่จำเป็นในการนำตัวมาส่งฟ้องต่อศาลเท่านั้น ส่วนแกนนำที่เหลืออีก สิบสาม คนอย่างเช่นนายสมศักดิ์โกไสยสุขนายสุริยะไสยกตศิลา ศาลได้ยกคำร้องออกหมายจับเนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหาดังกล่าวอยู่ระหว่างการปล่อย ชั่วคราวของศาลและไม่ปรากฏว่าจำเลยหลบหนีระหว่างปล่อยตัวชั่วคราวศาลย่อมมีอำนาจที่จะบังคับให้ผู้ประกันส่งตัวจำเลยต่อศาลในคดีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องไว้แล้วอัยการสามารถสั่งฟ้องผู้ต้องหาเป็นจำเลยต่อศาลอาญาโดยไม่ต้องนำตัวผู้ต้องหามาศาล ขณะที่นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ยืนยันว่าหลังจากนี้จะประสานให้ตำรวจชุดนเรศวรและชุดอรินทราชจับกุมผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทันทีซึ่งขณะนี้มีเป้าหมายแล้วอย่างน้อย ยี่สิบ คนซึ่งไม่ได้พักอยู่ในที่ชุมนุมและไม่มีการติดอาวุธคอยคุ้มกันและขอเตือนประชาชนให้อยู่ห่างจากแกนนำที่ถูกออกหมายจับ